เราจะเห็นรูปหล่อคุณยายจางเราถือดวงแก้วอยู่สองดวงในมือ นั่นก็ เป็น เรื่องราวของท่านในอดีต สมัยที่ท่านยังแข็งแรง ได้อยู่ในโรงงานทำวิชากับพระเดชพระคุณหลวงปู่ และก็ทีมงานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ เพื่อนสหธรรมิกนักรบกองทัพธรรม รบกับศัตรูที่แท้จริงคือกิเลสอาสวะภายใน พยามารเหล่านั้น ท่านก็ถือดวงแก้วเอาไว้ ในฝ่ามือทั้งสอง แล้วก็ประกอบวิชาธรรมกาย ฝึกสอน กายสิทธิ์ที่อยู่ในดวงแก้วนั้น กายสิทธิ์ที่บ่มีพ่อบ่มีแม่เนี่ยปุ๊บขึ้นมา แล้วก็ได้ฝึกสอนจนกระทั่งมีอานุภาพ ทำตามกันได้ ไปเป็นทีม ในการช่วยทุกภัยมนุษย์ทั้งหลาย แก้วขนาดนี้มีอยู่สามดวง ซึ่งตอนนี้บรรจุอยู่ใน รูปหล่อของพระเดชคุณหลวงปู่องค์ยืน ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ คุณยายท่านจะหมุนสลับกันมาถือไว้ มีดวงใหญ่ก็มีอยู่แค่สามดวงนอกนั้นก็ดวงเล็กๆสำหรับพวกที่ ทำวิชา ปราบมารก็จะถือเอาไว้ แล้วก็ทำวิชากันไป โอ้ มีความสุขสนุกสนานทีเดียวแหละ อานุภาพของ แก้วกายสิทธิ์นี่ไม่ธรรมดาทีเดียวแหละ ก่อนหน้านี้เนี่ย เคยขุดแก้วกันขึ้นมานะ เรียกแก้วขึ้นมาขุดกันขึ้นมา จากแผ่นดิน สมัยนั้นก็นานแล้วผู้ที่เล่าให้ครูไม่ใหญ่ฟังก็ท่านก็มรณภาพไปแล้ว สมภาร วัดลำพญาจ้ะหลวงพ่อวัดลำพญา ซึ่งตอนนั้นท่านยังเป็น เด็ก เด็กวัด ดูแลกุฏิท่านท่านเป็นคนเล่าให้ฟังเองแหละ อายุก็ สิบสองขวบ เนื่องจากว่า พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านตอน มันอยู่วัดปากน้ำใหม่ๆท่านเห็นนะ โดยญาณทัศนะท่านมีดวงแก้ว วิเศษอยู่ใต้ดินเนี่ย ในวัดปากน้ำ ถ้าเอาขึ้นมาได้แล้วครับ จะเลี้ยงได้ทั้งแผ่นดินเลย ทั่วโลกเหมือนแก้ว มณีโชติรสของพระเจ้าจักรพรรดิ เรียกว่ามนุษย์ไม่ต้องทำมาหากินเลยทำความดีอย่างเดียว ไอ้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาปฏิบัติธรรมะกัน ถ้าเอาดวงนี้ขึ้นมาได้ จะวิเศษมาก ดวงมันโตขนาดลูกทุเรียนใหญ่ๆอย่างนี้ นี่ตามที่ท่านเล่าให้ฟัง กับโยมแพ้วซึ่งเป็นอุบาสิกาเมธีที่นั่น ก็เล่าให้ครูไม่ใหญ่ฟังเหมือนกันนะ บอกโยมนี่นะนั่งได้เห็นแค่ดวงกันนั่นแหละ ไม่เห็นองค์พระสักที เห็นแต่ดวงใสๆ แล้วก็ท่านจะพักรวมๆกันอยู่ในศาลา ก็จะมีอุบาสิกาแม่ชีก็เต็มเลยพักกัน มารักษาศีลชั่วคราวบางถาวรบางกึ่งถาวรบางอะไรเงี้ยนะ ก็อยู่กัน โยมแพ้ว ครูไม่อยากจะเรียกท่านว่าโยมแพ้ว อายุท่านเยอะละ ก็รุ่นรุ่น คุณยายหรือจะแก่กว่าคุณยายสักหน่อยหนึ่ง เออท่านเข้าท่านะคนที่มีธรรมะเป็นที่พึ่งนี่นะ ท่านก็จะบอกเพื่อนๆสหธรรมิกกัน ที่อยู่ใกล้ๆกันเพราะมันโล่งตลอดอย่างนี้นี่ ที่พักมุ้งมันก็ ยาวเหยียดกันไปเลย บอกเธอเธอ ถ้าฉันเป็นอะไรไปนี่นะ เธอไม่ต้องมายุ่งกับฉันนะฉันจะเข้าดวงฉันไปเลย ดวงใสๆเธอไม่ต้องมาทำอะไรฉันฉันฉันไปฉันเองอือหือ ทีนี้โยมแพ้วก็เล่า ให้ฟังว่า วันหนึ่ง โยมนี่นะ นั่งเห็นดวงใส อยู่ๆมันพรึบภาพมันเกิดขึ้น ดวงมันหายไป เห็นพระเดชพระคุณหลวงปู่เดินเอามือไขว้หลังเอ๊ะ ไปเดินดูอะไรตรงแผ่นดิน ในบริเวณวัด แล้วแสงมันขึ้น ก็ไม่เข้าใจนะ แล้วเพิ่งมาเข้าใจทีหลังอ๋อบริเวณตรงนั้น แก้วมันจะขึ้น จะต้องเรียกแก้ว ก็เลยเอากลดไปปักไว้กลดพระธุดงค์นะ ทีนี้มีแมวอยู่ตัวหนึ่ง นี่ฟังสนุกสนุกไปเนอะ ฟังเพลินๆหรือจะไม่ฟัง
ฟังครับ
มีแมวอยู่ตัวนะ ดวงตามัน เขาเรียก อะไรแหละ แมว แมวตาเพชร มีเพชรตาแมวอะไรเนี่ย คือ มันจะมีขี้ตาเยอะนะ ไม่ค่อยจะล้างนะมือมันก็ล้างไม่ค่อยถนัด แล้วก็ <laughs> เข้าใจมันคงมองอะไรไม่ค่อยจะชัด จิ้งจกอ่ะมันไปมองมองมองเอ๊ะตัวอะไรวะ มันคงมองไม่ชัดอันนี้สันนิษฐาน เอ๊ะตัวอะไรก็จ้องอยู่ทีนี้แต่ธรรมชาติจิ้งจกมันกลัวแมวมันคงอกสั่นขวัญแขวนหล่นตุ๊บลงมาให้มันกิน นกแล้วมันก็มองไอ้ตัวอะไรวะ สันนิษฐานว่าอย่างนั้นนะ เนี่ย มันก็ จะไปเล่นไงไอ้ตรงเนี้ย ตรงที่แสงขึ้นเนี่ย ขึ้นไปจับกรด แสงผ่านแผ่นดินขึ้นมาเนี่ย มันก็จะไปนอนคลุกไปคลุกมาเล่นกับแสงตรงนั้นน่ะ คล้ายๆกับว่า ไอ้แมวตาเพชรเนี่ยหรือเพชรตาแมวเนี่ย มันจะต้องมีอะไรอยู่ในตรงเนี้ย ในลูกในตามันเนี่ย ที่มันเป็นแก้ว ไอ้แก้วตาแมวเงี้ยครูผู้ใหญ่ในชีวิตที่เคยเห็นประมาณ หกเจ็ดเม็ดมั้ง ใหญ่มั่งเล็กมั่งอะไรต่างๆ เคยเห็น แล้วก็จะมีประวัติพิสดาร สนุกทีเดียวแหละ แต่ค่อยๆทยอยเล่าไป แมวก็เล่นเล่นตรงนี้ เสร็จแล้วท่านก็ เดี๋ยวพระคุณหลวงปู่ของเราท่านก็เลยประชุมขุดตรงนี้ ก็ หลวงพ่อวัดลำพญาตอนนั้นเป็นเด็ก สิบสองขวบ ขุดสิ แล้วก็มี ผู้ที่ได้ธรรมะก็จะนั่ง ล้อมๆกันตรงนั้นตอนนั้น วิชายังเบื้องต้นอยู่เริ่มเริ่มยังไม่ได้ประชุมทำวิชาเนี่ย ก็ ประชุมกัน ที่จะเอาไอ้ดวงนี้ขึ้นมา ท่านจะนั่ง แคร่นะ ท่านชอบนั่งมินมินแคร่นะริมริม แล้วแถวๆนั้นงูเห่ามันเยอะแยะไปหมด งูเยอะ ตอนนั้นคุณยายท่านของเรายังไม่ได้เข้าวัดนะ ในก่อน งูมันจะเยอะ งูเห่านั่นน่ะ มันขึ้นมาข้างๆไอ้ตรงแคร่ที่ท่านนั่ง ท่านก็ ขยับเข่านิดนึงแล้วก็ ให้เขาจับออกไป แล้วก็จะมีหลวงตาอยู่องค์ท่าน ทำธรรมะได้ แต่องค์นี้แปลกเวลาท่านทำเนี่ย ท่านชอบทำไปด้วยตำหมากไปด้วย เสียงมันดังคลุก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  คลุกคลุกไปคลุกข้างนอกนะแต่ข้างในนี่ อือหือเจิดจ้า กลางก็เข้าข้างข้างนอกเคลื่อนไหวคลุกคลุกข้างในหยุดนิ่ง อ่าตอนนั้นยังมีแค่ห้ากาย กำลังถอดกายไปได้แค่ห้ากายคลุกคลุก อย่างนั้นอยู่เรื่อยๆคือจะเรียกแก้วขึ้นมาดวงแก้ว คลุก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  ก็จะโดนหลวงปู่ดุอยู่เรื่อยๆมัวแต่คลุกคลุกคลุกนั่น อย่าไปทันอะไรเขา แล้วที่ตรงนั้นมันเป็นป่าช้า ผีดิบ คือผีที่ยังไม่สุกมันยังไม่ได้เอามาเผา <laughs> ก็จะตั้งอยู่ในโรงเพราะฉะนั้นที่นั่งกันนี่ก็จะนั่งบนฝาโลงมั่งอะไรต่างๆแต่ของพระเดชพระคุณหลวงปู่จะอยู่บนแคร่ ก็ หลวงพ่อพระจอมพญาท่านเล่าให้ฟังเงี้ย เพราะท่านอยู่ในเหตุการณ์ ท่านสิบสองขวบ ตอนเจอท่านนั่นก็เจ็ดสิบกว่า ตอนที่ครูไม่ใหญ่บวชใหม่ๆไปเจอท่าน ท่านก็เล่าให้ฟัง มันก็คลุกคลุกมีอยู่วันหนึ่ง รู้สึกอะไรล่ะ เอ๊ะมันขาดอะไรไปอย่าง คือเสียงไอ้คลุกคลุกมันเงียบไป เงียบไป มันก็จะได้โดนดุกันทุกวันแหละ มัวแต่ตะบันหมากนะ <laughs> ไปสู้อะไรก็ได้แต่วันนั้นแตกต่างกันทุกวันคือไม่ได้ยินเสียงตะบันหมาก พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านก็หันไปดิ อ๋อมันมีเหตุ ที่ทำให้หยุด เพราะงูเห่าตัวขนาดน่อง มันหล่นมาหล่นมาจากยอดข่อยตุบลงมา ตามองตากัน ตาหลวงตาองค์นี้ กับตางูเห่าที่ใหญ่เท่าน่องน่องใหญ่ไหมน่องน่องขนาดน่องหัวหน้าชั้นแหละ มันใหญ่นะ มันใหญ่ หูหูหูเงาใหญ่ ใหญ่เท่าน่อง <laughs> ขนาดนั้นแหละ เพราะนั้นมันใหญ่มันก็ต้องยาวเนอะ งูถ้ามันใหญ่ก็ต้องยาวถ้าสั้นก็เลยงวง <laughs> ถ้างูจะต้องยาวเออ <laughs> ถ้าสั้นงวง <laughs> ฟังต่อไหม <laughs> ท่านอยู่ในท่า มือจับตะบันหมากกึก ตาจ้อง มิน่าวันนี้เสียงหายไป จ้องกันเลยเนี่ย แล้วมาถามไปหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปแล้ว หลวงตาทำอะไรเนี่ย ก็ตรึกธรรมะสิ ก็มันจ้องมาขนาดนั้น ก็ห่างกันสักวาหนึ่งก็หนึ่งวาเท่ากับสองเมตร ก็มันหล่นมาจากยอดเขายอดคอยตุ๊บลงมาเลย ก็จ้องอย่างเงี้ยต้องก็จ้องจ้อง หลวงปู่ท่านหันไป งูมันคงเฉลียวใจว่ามีใครมองอยู่ข้างหลังที่ ความรู้สึกแปลกๆมันก็เลยหัน เปลี่ยนทิศทางหันมามองข้างหลังเจอตาพระเดชคุณหลวงปู่ของเรา ซึ่งเหมือนแสงพุ่งไปเหมือนไฟฉายอย่างเงี้ย มันสะดุ้งสุดตัวงู ต้องยาวมาก พุ่งข้ามรั้วสังกะสีไปเลย เรานึกถึงภาพงูตัวใหญ่ขนาดน่องเนี่ย ยาวสุดตัวงูมันต้อง สะดุ้งสุดหางมันเลยมันยาวมันไปทางยาว พุ่งงูไม่น่ามีสปริงข้าม ไอ้รั้วสังกะสีได้ยังไงเนี่ย เพราะบริเวณตรงนี้ห้ามคนอื่นเข้าไม่ต้องการรั้วสังกะสีเลย เออแต่เจอหลวงตาเอ๊ะชื่อหลวงตาสังวานทองชื่ออะไรก็จำไม่ได้แล้ว เนี่ยเออดูหลวงตาต่างคนต่างจ้องได้แต่พอเจอดวงตาของพระเดชคุณหลวงปู่ เหมือนไฟฉายพุ่งมันบูด ไอ้เหมือนไฟฉายเนี่ยคุณยายเราเจออยู่ทีสองทีเจอหลายทีแต่ว่าทีสองทีที่จะจะ เห็นดวงตาของหลวงปู่พุ่งเหมือนไฟฉายเลย อืมมองอยู่ไกลๆขนาดนี้ แปลกดีเหมือนกันนะ แล้วก็นี่คือ จะขุดแก้วขุดอยู่หลายทีเนี่ย ทีนี้ทีที่ ทำให้ เกิดความประทับใจ ของหลวงพ่อวัดลำพญาในวัยเด็กคือท่านเป็นคนขุด คือก็ต้องขุดไปสักหน่อยหนึ่ง เพราะแก้วเนี่ยมันอยู่ แผ่นดินวัดปากน้ำแต่มันอยู่ลึก ลึกก็เป็นโยชน์เลย แต่ขุดไปเนี่ยแค่เป็นเมตรแค่นั้นเนี่ย มันขึ้นมาแล้วเรียกขึ้นมาแล้วเพราะว่าจะถามพวกที่เขามองเห็นขึ้นไปยังขึ้นถึงไหนถึงไหน มาถึงแล้วถึงแล้วแล้วช่วยเสริมไปหน่อยขุด ว่าไงถ้ามีแมคโครก็ ยกแล้วไม่มีเนี่ย นี่มันต้องใช้มือ ขุดกันปรากฏเสียงดังคลืด ข้างใต้ มันเคลื่อนกันไปใต้โลงศพ เต้านั้นแหละหลวงพ่อวัดลำพญาบอกท่าน ปล่อยจอบปล่อยเสียมเลย กอดเอวพระเดชคุณหลวงปู่แล้วก็หลับไปเลย หลับไปเลย คง ง่วงหรือสลบไป เพราะตกใจอยู่ๆท่านเป็นเด็กนี่ แล้วก็ไปตื่นทีอยู่ในกุฏิท่าน ตื่นขึ้นมาก็ ได้ยินเสียงพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านลำพึง มันว่าจะให้พอเอาจริงมันก็ไม่ให้ ก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรท่านก็ยังไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร คงเข้าใจว่าคงจะไปตกลงกันแล้วนะ แต่ตกลงกับใครก็ไม่ทราบเงิน แต่เอาจริงก็ไม่ให้มันเลื่อนคลือ แต่ในสุดก็เอาขึ้นมาจนได้ แต่หลายครั้งทีเดียว เอาขึ้นมาแล้วก็ห่อด้วยผ้าขาว แล้วก็ไปไว้ในโบสถ์เก่าของวัดปากน้ำ บูชากันด้วยดอกมะลินี่นี่ตามที่ท่านเล่าให้ฟังนะ เพราะครูไม่ใหญ่ไม่ได้ไปเห็นเขาหรอก เกิดไม่ทัน กำลังเล็งๆดูอยู่ กำลังเล็งกันเล็งกัน จะเล็งตรงไหนดีเลย เฉียดวัดไปนิดเดียว บ้านอยู่ติดวัด บูชาได้เจ็ดวัน ด้วยดอกมะลิ พอให้ครบเจ็ดวันก่อน พอวันที่เจ็ด ฝนฟ้าครึ้ม ฟ้าผ่าเปรี้ยงหายแวบกตาเลย เหลือแต่ผ้าเอาไว้ อืม ท่านก็ลำพึง เออ ลำพึงในทำนองว่า คล้ายๆกระแสจิตสำนึกของชาวโลก คงยังจะต้องมีวิบากกรรมกันอีกเยอะเพราะถ้าดวงนี้อยู่ได้แล้วก็ เลี้ยงหมดได้เหมือนแก้วจักรพรรดิของพระเจ้าจักรพรรดิ สมัยก่อนที่ เลี้ยงได้เพราะในนั้น มี ในกลางดวงแก้วมีบรมจักร กายสิทธิ์ก็มาจากสายนี่แหละจุลจักรมหาจักรบรมจักรก็จะถ้าบรมจักรเกิดขึ้นก็จะเลี้ยงได้หมดทั้งชมพูทวีปมนุษย์ยุคนั้นไม่ต้องทำมาหากิน เนี่ยเรื่องราวเหล่านี้มีอยู่ในพระไตรปิฎกนั่นไปอ่านดูเถอะ มีอยู่ แต่มาปรากฏในสมัยพระเดชพระคุณหลวงปู่ ไอ้ตรงนั้น เพราะฉะนั้นท่านจึงรักแก้วมากเลย หมาขึ้นมาได้นี่ คงจะ ดีเลยอยากเพราะท่านอยากให้มนุษย์ทุกคน นั่งหลับตาหาพระในตัว ถ้ามนุษย์ทุกคนเข้าถึงพระในตัวแล้วเนี่ย อะไรอะไรมันพูดก็รู้เรื่อง เพราะรู้ว่า วัตถุประสงค์ของชีวิตคืออะไร แล้วก็ไปถึงตรงนั้นมันมีความสุข พอมีความสุขเข้า มันก็ไม่ได้ต้องการอะไรเพราะที่แสวงหาทรัพย์ก็ต้องการ ให้ทรัพย์ไปนำความสุขมาให้ แต่ว่าความสุขไม่เคยเจอเลยไม่เคยมีอยู่ แต่ว่าเมื่อไปเจอแหล่งแห่งความสุขที่แท้จริงดังนั้นก็จะไม่ปรารถนาอะไรมนุษย์ก็จะไม่เบียดเบียนกัน ก็จะนั่งหลับตาแล้วก็ มุ่ง ไปแสวงหานิพพานกัน ทำพระนิพพานในแจ้งนั่นคือวัตถุประสงค์ที่เอาขึ้นมาแต่ก็ไม่อยู่ แต่ถึงนั้นก็จะมีดวงแก้วดวงเล็กๆก็มาเรื่อยแต่ฤทธิ์ไม่เท่ากับดวงนั้น นั้นคุณยายท่านก็จะ ชอบใช้ดวงแก้วเพราะต่อมาก็จะมีคนเอามาถวายท่านเรื่อยๆแล้วก็ บางดวงก็มีตัวในภาษาท่านนะ ตัวอ่อนกับตัวแก่ ก็แปลว่ามีบารมีมากหรือน้อย คำว่าตัวเราจะไปนึกว่าเป็นพวก จิ้งหรีดหรือ อะไรอย่างนั้นนะ เป็นกายเป็นกายหมายถึงกายแต่ภาษาของท่านน่ะคืออยากจะคงคำของท่านเอาไว้ เพราะท่านพูดอย่างนี้เนี่ย ถ้าหากว่าตัวแก่ก็คือ กายมีบารมีแก่ๆจะสว่างจะสดใส จะนั่งสมาธิอยู่ภายในนั้นนะเป็นกายละเอียด ดวงแก้วก็จะเป็นเรือน แล้วก็ จะมีหน้าที่ตามสมบัติจะเป็นหลักนอกนอกจากช่วยเหลือทุกมนุษย์ในทุกอย่างแล้ว จะช่วยกันตามสมบัติ บางทีเอาดวงเล็กๆมานี่ก็ บางดวงก็มี มีตัวอยู่แล้วมีกายอยู่แล้ว บางทีก็ต้องไปอัญเชิญมา เอามาใส่ อย่างนี้แหละ เหมือนอย่างที่อยู่ที่มือรูปหล่อของคุณยายเนี่ย อันนี้มีตัวนะ ตัวอ่อนตัวแก่คือกันอยู่ว่าใครทำอ่อนทำแก่ <laughs> เออ ใครทำบุญอ่อนก็เอาตัวอ่อนไป <laughs> ใครทำบุญแก่ก็เอาตัวแก่ นี่กาย อยู่ทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นได้รูปหล่อของคุณยายไปแล้วจะมีดวงแก้ว พอได้ยินแล้วจะไปเอาออกมาแขวนคอเนี่ยเดี๋ยวเห็นเขาจะสงสัยมือยายทำไมว่างๆทำอะไรอยู่ <laughs> อ่าท่านถือดวงแก้วอย่างนี้เพราะอาการอย่างนี้คนภายนอกไม่ได้เห็น แต่คนภายในในทีมงานของพระเดชพระคุณหลวงปู่นั่น เขาให้เห็นเป็นปกติ เพราะท่านนั่งอยู่บนเตียงขาดรู้มุ้งครอบ นั่ง คือถ้าไม่ขาดรู้เนี่ยหมายความว่า ลืมกายหยาบไป รู้ที่ละเอียด คือถ้าเอียงโดนมุ้งนิด มันจะมีกัลยาณมิตร เขาจะสะกิด แต่ไม่ใช้มือสะกิดใช้ปากแหลมๆ เขาจะมาสะกิดสะกิด ตามรูขุมขนนั่นแหละ แล้วก็คิดค่าสะกิด ขอเลือดอิ่มหนึ่งเลย <laughs> พอดูดมันสักอึกมันก็เลิก เพราะฉะนั้นถ้าใครง่วงมาอย่างนี้ก็ หนึ่งอึก <laughs> เพราะฉะนั้นคนที่นั่งนั้นจะต้องนั่งตัวตรง คุณยายท่านเลยติดนิสัยเห็นไหม นั่งตัวตั้งหลังพิงอากาศ นะเป็นอย่างนั้นทีเดียวนะ วันนี้ก็เป็นวัน